ฝันเห็นบ้านร้างซึ่งเป็นบ้านของคนอื่น ฝันเห็นบ้านร้างที่ไม่มีใครอยู่แล้ว ซึ่งบ้านหลังเนี้ยมันเป็นบ้านของคนอื่น ทำนายว่าอะไร ท่านจะมีชัยชนะเหนือศัตรู ท่านจะมีชัยชนะ เหนือ ศัตรูที่เป็นคู่แข่งขัน ตอนนี้ท่านกำลังมีปัญหาเรื่องความรัก ด้วยความที่ว่าอดีต ในอดีตท่านเคยผิดหวังในความรักมาก่อน ในอดีตตัวคุณน่ะเคยผิดหวังในความรักทำให้ปัจจุบันนี้คุณไม่กล้าเปิดใจที่จะรักใคร อาจจะโดนเพศตรงข้ามบล็อกเฟซบล็อกไลน์ คุณจะโชคดีในเรื่อง ชื่อเสียงเกียรติยศหน้าที่การงาน คุณจะแข็งแรงขึ้น จะดูดีขึ้น แข็งแรงขึ้นดูดีขึ้น สวยขึ้น หน้าที่การงานก็ก้าวหน้าดีในด้านความรักเนี่ยเหมือนกับว่าไม่สมหวังคุณยังเสียใจกับอดีตที่โดนเพศตรงข้ามทำร้ายจิตใจ ในอดีตเคยโดนเพศตรงข้าม ทำให้เสียใจอกหักผิดหวัง สำหรับคลิปนี้เลขนำโชคคือ1 7 9 1 7 9 ขอให้ท่านโชคดีค่ะ